โอแม่นกยุงทอง
เฮ้ย
ลำพองแพ้หา
เฮ้ย
งโอแม่นกยุงทองลำพองแพ้หาง มันจับอยู่ยอดสแก มันจับอยู่ยอดสแกที่แลแลแลให้ละลาละลังไม่พอโอแม่นกยุงทองลำพองแพ้หาง โอแม่นกยุงทอง เอาจับยอดสแก จับยอดสแก ลาละลังโอ้โห ลำไปพวงหมดเลย เอานี่เฮียนี่ครับเฮียสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี อ้าวทำไมไม่ประสานนะ
นี่สวัสดีครับ
อ๋อ
เฮียครับ คันครับผมคัน คราวหน้าเอามาอีกแล้ว คันครับคันจมูกคันจมูก
ตามสบาย
จะมาบ่อยๆถ้าเฮียเรียกโอ้ยตบตบตบยุงเยอะขอบคุณมากเลยครับยุงเยอะเอ๊ะ ยุงเยอะ โอ้ยปีหน้าฟ้าใหม่จะมาอีกแล้วเฮียผมไม่อยากจะมา จะมา เนื้อทำอะไรลงแล้วที่เนี่ย ขอบคุณเฮียมากครับที่มา
ฉันกลัวแบบว่าอยากให้ได้แขกวัยรุ่นอ่ะ
อยากให้ถ้าเจาะกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยคอนเสิร์ตเปิดบริษัทฮาไม่จำกัดครับ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ เฮ้ อยู่ไหนกันเนี่ย ฝั่งนี้ แท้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 หนุ่มฟอ หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานผมไปบางละมุงเมื่อวานผมไปบางละมุงสาวๆลองสะดุ้งเฮ้ยจินจุ้งใช่ไหมเนี่ย แท้แท้แท้ แท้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 เฮ้ยแขกเริ่มฮาแล้วเห็นป่ะเฮ้ยภาษาอังกฤษได้ใช่ไหมเนี่ย
ได้ครับ
สีเหลือง
Yellow
มะม่วง
Mango
ควาย
Buffalo
เต้น
อาโกโก้
นี่ เขย่า
ไฮโล
มันเหมือนมันสนุกกันเองอ่ะ มันเหมือนมันสนุกกันเองอ่ะ
เฮ้ยน้อง น้อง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 อย่างเงี้ย
โอ้โห
น้อง
นึกไม่ถึงอ่ะ
มึงเล่นแบบนี้เล่นแบบนี้มึงบอกมึงสะใจด้วย
เขย่าโอ้โหไฮโลอะไรอย่างเงี้ย
น้องน้องไอ้นี่ได้ไหมเพราะว่าทางผู้จัดการบอกไปยังที่พี่คุยไว้อะดีลไว้อะ
คุยกันเรื่องอะไรครับ
ที่จะให้น้องเล่นใต้ท้องรถอะ
เฮ้ยดีดีดีอันนี้เอา
เอาหัวเนี่ยเอาหัวเข้าไปอย่างงี้แล้วก็ยืนหน้ามาเล่นตลกกัน3คนเนี่ยแล้วเล่นยิงมุกกันไปยิงมุกกันมาเนี่ยเร็วเร็วเร็วสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วเล่นกันไปมีต่ำไหนเล่นกันไปเลยนะ
มีครับมีครับ
โอเคโอเคโอเคไปเลยน้องไป
ภาษาอังกฤษคุณยังได้ต่อใช่ไหมเนี่ย
ได้เลยครับ
ได้นะอ่ะกล่องภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร box box สำเนียงมันไม่ใช่แล้วดิอย่างเงี้ย
ต้องยังไงครับ
box บ้อง บ้อง โอเคแบบนี้เลย
แบบนี้เลย
โอเค
โอเคครับผม
นะทำด้วยกันปะเนี่ยเดี๋ยวก่อน เฮ้ยพี่
เล่นไปสิ
ชัวร์ปะเนี่ย
เล่นไปเล่นไปจะดูเฮียจะดู
เฮียจะดูชัวร์นะ
เออ
ทำไมจะไปจ่อปากที่ใครอย่าลืมของเราเองด้วยนะโอเค1
ครับผม
2 3ไอ้กูจะเล่นอะไรอ่ะ